สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะพี่ๆขาอ่าวันนี้มาว่าจะไม่เข้าสักหน่อยมี พี่ๆ เอฟ ซี ทักหาว่าคิดถึงจังเลยหายไปไหนเป็นอาทิตย์ โอ้ช่วงนี้ก็มันมีหลายเรื่องยุ่งวุ่นวายมาก แต่ยังอยากคิดถึงยังเข้ามาหานะคะพี่ๆขา อ่าวันนี้เอ็มมีมาไม่เยอะแต่ว่าได้งานไหมบ้านพุ่งยืนมาด้วย เดี๋ยวให้ชมไปทีละผืนละกัน ยุ่งมากจริงๆพี่ๆขาทักว่าครูเอ็มหายไปไหนคิดถึงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มมา <laughs> ว่าจะไม่เข้าก็คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเอ็มเปิดผืนแรกให้ดูวันนี้ขออนุญาตนั่งนะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ ไหมบ้านพุ่งยืนลายโคมค่ะ ลายโคมไฟค่ะ สวยงามมากผืนนี้เอ็มบอกว่าน้ำหนักดีแล้วก็ผ้าไม่บางนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ เสียงอาจจะมีเสียงเล็ดลอดมานิดนึงนะคะ เด็กๆเขามาเตะฟุตบอล บรรยากาศเงียบๆ สวยมากค่ะ อย่างนี้นะคะ เชิงล่างค่ะ เป็นเชิงเทียนค่ะ สวยๆ มีเฉพาะเชิงล่างนะคะพี่ค่ะ ผ้าไหมสามตะกอสวยๆ ไหมบ้านพุ่งพุ่งยืนเอ็มเอามา ตัวนี้เอ็มเปิดให้ราคาเบาๆนะคะ ได้มาเบาเอ็มเปิดเบาค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สนใจทักสอบถามพูดคุยราคากันได้ค่ะ มัดด้วยสีเหลืองทองนะคะ ตรงกลางเขาเป็นสีแดง มีดอกสีแดง ตัดกันก็สวยงาม สีคลาสสิกสวยงามค่ะ พื้นเขาเป็นสีมะขามนะคะ สีน้ำตาล มะขามเข้มเลยล่ะค่ะ แต่ว่าตัดด้วยสีทองมันก็มองสวย เห็นไหมเอ่ย มาแบบไม่พร้อมแต่อยากมานะคะ ผืนที่หนึ่งค่ะ มีงานปลายไม้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเอางานปลายไม้ให้ชม ได้ติดไม้ติดมือมาเป็น ระยะระยะ ผืนที่สองค่ะ ลายคอกหมูมาอีกแล้ว ผืนนี้ตีเกลียวหางกระรอกด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนเดิมค่ะ น้ำหนักดีมากผืนนี้ ใครชอบลายคอกหมูนะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรค่ะ ผืนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ผืนที่สองนะคะ ตีเกลียวหางกระรอกทั้งผืนเลยค่ะ ผืนที่สองนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย อากาศร้อนๆ ร้อนมากเลยช่วงนี้ งานก็เยอะแต่อยากมา โอ้โห ผืนนี้พี่ๆดูงานนะคะ ตัวนี้เป็นระยากษัตริย์ เครือสีน้ำเงินนะคะ เครือพิเศษ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไหมบ้านเหมือนกันค่ะ มีเชิงล่างนะคะ เชิงล่างเป็นลายต้นสน มีหัวใจขึ้นมาค่ะ เป็นงานคงโทนสีน้ำเงินนะคะพี่ๆค่ะ ประมาณนี้ สวยนะ ผืนนี้สีมันเป็นเครือพิเศษมีมิติ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับผืนนี้ ระยะกษัตริย์ค่ะ ผืนที่สี่นะคะ หนูไปเร็วๆนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ ไม่เป็นไรเนาะรายละเอียดเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดพี่ๆก็ทักในแชทได้เลย ว่าบางทีเอ็มบอกรายละเอียดไม่หมด small ตีเกียวนะคะ ตัวนี้มีสี่เมตรเด้อพี่ๆ ผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ตัวนี้ไหมบ้านเหมือนกัน แล้วก็สวยงานสวยมากๆ ผืนนี้น้ำหนักดีมากๆค่ะ มันมีสองผืน ตัวนี้เป็นเอ็มสามารถแบ่งได้นะคะ ผืนละสองเมตร สวยมาก สวยมากจริงๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไปเร็วๆนะคะ <laughs> บางคนบอกครูเอ็มพูดเร็วรายละเอียดไม่ครบ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักแอดศูนย์เก้าเจ็ดสองแปดเก้าสองห้าสามเก้า อันนั้นรายละเอียดครบแน่นอน <laughs> ไปกี่ผืนแล้วแหละ สี่ผืนแล้วนี่มาผืนที่ห้า หมีขั้นมาทุก ทุก วิดีโอก็หมดไปทุกวิดีโอนะคะ ตัวนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้ไหมบ้านพุ่งยืนอีกแล้ว โทนเขียวเด้อ ผู้ใดมัก น้ำหนักดีสุดๆ หมีขั้นนะคะ หมีขั้น งามอีหลีเด้ผืนนี่พี่ๆ ทั้งร้อยเอ็ดมากบอ สวยงามค่ะ น้ำหนักผ้าดีมากๆเลย แล้วก็สีถ้าท่านใด เดี๋ยวเอ็มทาบตัวให้ เดี๋ยวเอ็มลงภาพนิ่งให้ชมเด้อ อ้าว หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ ราคาเบาๆ ราคาก็เบาๆ คนขายก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็อยากมานะคะ ขี้โลกนิดนึง หนึ่งหกห้าศูนย์จ้า สำหรับลาย ลายหมีขั้นโอ้ยพูดก็ผิด เอาอันพรมมาติดมือมาผืนหนึ่งค่ะ อันปมติดมือมาผืนหนึ่งค่ะหนึ่งสามห้าศูนย์ใครชอบตัดเสื้อหรือว่าชุดแสกหรือว่าอะไรเนี่ยอันปมเหมาะมากเลยกางเกงยิ่งสวยนะพี่ๆลองเอาไปตัดดูหนึ่งสามห้าศูนย์ตัดกางเกงสวยเก๋อย่าบอกใครเชียว อยากดูงานใกล้ๆลายใกล้ๆก็ทักแชทเอ็มมาได้นะคะผืนสุดท้ายให้ดูงานปลายไม้ เครือพิเศษแล้วก็เป็นอ่า งาน ไหมบ้านพุ่งยืนด้วยตัวนี้เป็นงานที่คุณยายเก็บไว้แต่ว่าเอ็มว่าสวยมาก ตัวนี้อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะพี่ๆหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทให้แบบราคาถูกปกติก็ไม่ได้ตัวนี้เป็นงานสามตะกอนะคะ ดูอุ้ยขอโทษค่ะ ดูลายซะก่อน เก๋เก๋มากๆแล้วเป็นเป็นเครือพิเศษนะคะ เครือสีน้ำเงินแล้วก็ทอด้วยสีเหมือนสีชา งานออกมาแบบนี้มีมิติ หนึ่งสามห้าศูนย์นะคะรวมส่งค่ะใครตัวเล็กๆอ่ะตัดได้สวยมากเลยนะนี่ แล้วมันสวยมากจริงๆผืนนี้น้ำหนักผ้าก็ดีมากๆ ผืนสุดท้ายงานปลายไม้นะคะหนึ่งสามห้าศูนย์ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามทักแชทเอ็มจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมให้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ